เพลงนี้นะฮะประกอบภาพยนตร์เรื่องมือปืนแทนความรู้สึกของ ตัวละคร อย่างเพชรและทรายหรือว่าหลายๆคนที่มีความเงียบเหงาอยู่ในนั้น ในโลกความจริงฉันไม่มีใคร โลกสดใสฉันมีปัญหา
ใครร้องตามได้ร้องได้เลย
มีแต่เธอที่คอยมองมา ในแววตาของความจริงใจ ตื่นจากฝันฉันพบความจริง โลกความจริงฉันยังอ่อนไหว หล่นจากดาวลงมาแสนไกล เธอ ที่ฉันมี ในดวงดาวสีน้ำเงิน ฉันมีเธอที่เดินด้วย ในดวงดาวสีน้ำเงิน ฉันมีเธอที่คอยช่วย เธอที่ฉันมี ในหมู่ดาวลอยเล่มายา ที่ดาราของความสับสน สิ่งสุดท้ายขอใครสักคน เธอเท่านั้นพอ
ขอเสียงปรบมือ
ยังมี จริงๆ ถ้าใครยังไม่เคยฟังมีพี่แหลมแต่งอีกสองเพลงนะครับ
อ่าฟังได้ที่ไหนบ้างคะ
มี มีสุนัขของนาย
อ่า
แล้วก็มี
มีคดี
หนีคดี
อ่า
ทุกเพลงฟังได้ที่ไหนครับพี่แหลม
อ่า YouTube ครับ YouTube search ชื่อเพลงเจอเลยนะครับ
อ่า search ชื่อเพลงหรือช่องช่องพี่ช่องอะไร
อ่าช่องแหลม L H A M นะครับ
โอเค
พิมพ์ง่ายๆ
โอเค เอาละค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมมากนะคะเอาล่ะเรามี